โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำโปรแกรม Zoom นะครับเพื่อใช้ในการสอนออนไลน์นะครับ สอนออนไลน์ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะสอนให้ละเอียดกว่าเดิมนะครับ ละเอียดกว่าวิดีโอกันก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมีมือถือนะครับ ในรูปแบบหน้าจอของนักเรียนมาให้ดูด้วยนะครับ ว่าถ้าหากเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แบบชัดเจนเลย โอเคครับ เรามาเริ่มตั้งแต่การติดตั้งโปรแกรมนะครับ เราให้นึกถึงว่าเราไม่มีโปรแกรม Zoom อยู่ในเครื่องเลยนะครับ ให้ไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าดาวน์โหลดนะครับ พี ซี เท่านี้นะครับ แล้วก็ Enter ไปนะครับ ดาวน์โหลด เสร็จปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้ามาในเครื่องเองครับผม นี่ครับ อยู่นี่เลยตามลูกศรนะครับ คราวนี้รอสักครู่ครับ รอสักครู่ โอเค เสร็จแล้วครับ คลิกที่ไอคอนครับ เขาถามว่า run ไหม เอา run เลยนะครับ ของผมในกรณีนี้ก็คือของผมอะลงซ้ำนะครับ กรณีของผมคือลงซ้ำ รอสักครู่หนึ่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมมีโปรแกรมนี้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ผมอธิบายนิดนึงก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสอนออนไลน์แบบครับแบบแบบ meeting room นะครับ ก็เหมือนกับเราจะใช้วิดีโอคอลกันนั่นเอง conference นะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาปุ๊บ เราก็จะได้หน้าจอแบบนี้ อ่ะ ไม่นะครับ จริง อันนี้ของผมมันล็อกอินค้างไว้ อ่ะ โอเค ผมไปหน้าจอแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ดับเบิลคลิก Zoom เข้ามา ก็จะได้หน้าจอนี้นะครับ หน้าจอนี้ครับ เป็นหน้าจออะไรเอ่ย ก็คือเป็นหน้าจอในการล็อกอินนะครับ ถามว่าเราสามารถสมัครได้ไหม สมัครได้ครับผม กรณีเรามี อ่า เฟซ Google อยู่แล้วนะครับ Gmail Google หรือว่าเป็น Facebook ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ แต่กรณีนี้อย่างสมมุติถ้าเราสอนออนไลน์จริงๆเนี่ยเราจะใช้ license ที่มันมี license นะครับ ก็คือเราจะใช้แบบที่มีลิขสิทธิ์ ซึ่งก็ต้องขึ้นใช้เป็นอีเมลเดียวกันนะครับ ก็คือของผมก็จะใช้เป็น Gmail ตัวนี้นะครับ เขาจะถามขึ้นมาให้ว่าโอเค เอาใช้อีเมลไหนของผมใช้ Gmail ส่วนตัวเลยนะครับ โอเค หลังจากเขาถามว่าโอเค Open Open Zoom เลยไหมโอเค แล้วก็กด Open Zoom ไปเลยครับ แล้วก็เบราว์เซอร์นี้ไม่ได้ใช้ก็ปิดไปนะครับผม โอเค คราวนี้ผมจะแนะนำหน้าจอเขาเรียกเมนูทีละอันนะครับผม เมนูนี้ก็คือเมนู Meeting นะครับ New Meeting ก็คือการสร้างห้องใหม่นะครับ ส่วนอันนี้ Join Join ก็คือการเข้าร่วมนะครับ การเข้าร่วม อย่างกรณีที่ใครใครเป็นนักเรียน หรือว่าเราจะเข้าไป Meeting Room ไปจอยกับเขาอย่างเงี้ย ก็ขอชื่อห้องมานะครับ หรือว่าลิงก์เอามาแปะไว้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือชื่อที่เราจะใช้ในห้องนะครับผม โอเค ต่อไปส่วน Schedule ตัวนี้จะใช้ไหมครับ ตัวนี้ก็คือเราจะใช้ในกรณีที่เราวางแผนไว้ครับ ก็คือเราจะเปิดห้องในอีกกี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ก็คือแผนในการวางเปิด เปิดเกี่ยวกับห้องห้องให้นักเรียนเข้ามารอก่อนนะครับ ให้เข้ามาเรียนให้เข้ามารอก่อน เราอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อใช้ในการเข้าห้องนี้ได้นะครับ ในกรณีที่วางแผนแผนมีแผนล่วงหน้า โอเคนะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ เราขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปคลิกที่ New Meeting ครับผม โอเค เราก็จะได้หน้าจอนี้ที่เห็นหน้าตัวเองขึ้นมานะครับผม คราวนี้เราจะได้หน้าจอนี้ขึ้นมา โอเค ผมขยายหน้าจอเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับในการเข้ามาถึงหน้าจอนี้แล้ว เราก็จะพบกับหน้าตัวเองครับ ซึ่งแน่นอนครับผมจะแนะนำไปทีละตัวเนาะ ขั้นตอนเมื่อกี้เข้ามา เราจะมีตัวหนึ่งครับที่ผมคลิกเข้าไปแล้วก็คือการ join เขาเรียกว่านะ join audio นะครับ with join computer with audio นะครับ ก็คือเราจะใช้เสียงในการพูดก็คือด้านด้านล่างนี้นั่นเองนะครับผม โอเค อธิบายด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็คือการปิดเสียงเปิดเสียงนะครับ ปิดเสียงเปิดเสียงอยู่ที่ว่าเราจะปิดไหม ปิดก็คืออย่างนี้นะครับ เปิดก็คืออย่างนี้นะครับผม คราวนี้กล้องวิดีโอนะครับ กล้องวิดีโอเราก็สามารถปิดได้ครับ คลิกที่กล้องวิดีโอปิดนะครับ แล้วก็คลิกที่กล้องสักครู่ อ่ะ ปิดกล้องวิดีโอหน้าจอก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เปิดกล้องวิดีโอประมาณนี้นะครับผม ปิดเปิดกล้องวิดีโอก็ประมาณนี้นะฮะ คราวนี้ต่อครับ กรณีมีใครถ้าใครที่มีกล้องวิดีโอมากกว่าหนึ่งตัวนะครับ กล้องวิดีโอมากกว่าหนึ่งตัวเหมือนผมเนี้ย ผมก็จะมีกล้องวิดีโอที่เพื่อใช้ในการเหมือนกับสอนออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งซึ่งผมต่อไว้อยู่แล้ว ก็คือเป็นของ Logitech นะครับ ก็คือเราจะเปิดกล้องอีกตัวหนึ่ง สังเกตไหมครับ มันก็จะเป็นอีกกล้องอีกตัวหนึ่งที่ตั้งอยู่ข้างๆกันนะครับ แต่อยู่ที่ว่าของผมจะใช้ตัวไหนในการนำเสนอนั่นเอง โอเคครับ ต่อครับในฟังก์ชันต่อไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือ security นะครับ มีช่วงหนึ่งที่ Zoom โดนโจมตีในเรื่องของ security ในการโดนแฮ็กหรือว่าโดนเจาะระบบได้ง่ายนะครับ ตัวนี้เขาทำมาเพื่อในการล็อกห้องเลยครับ ไม่ให้ใครเข้าแล้วหลังจากนี้ กรณีที่เราเช็คนะครับ สังเกตเครื่องหมายเช็คถูกด้านหน้านะครับ เครื่องหมายเช็คถูกด้านหน้า อันนี้คือไม่ได้ล็อกห้องนะครับ อีกอันหนึ่งครับ enable waiting room ความหมายของมันคือ อรอครับ รอจนกว่าห้องจนกว่าแอดมินหรือว่าครูผู้สอนอนุญาตเข้าห้องครับ ซึ่งตัวนี้เราไม่ใช้นะครับ ทุกครั้งที่เราเข้ามาผมต้องบอกก่อนนะครับ ต้องต้องเอาเช็คถูกตรงนี้ออก ไม่งั้นนะครับ ไม่งั้นเด็กนักเรียนจะเข้ามาแล้วก็รอครับ รอจนกว่าครูจะคลิกเข้า ซึ่งอันนี้พอถึงเวลาระยะเวลาประมาณ สามสิบ วิมันก็จะเด้งหลุดออกไปเองนะครับ เด็กก็จะบอกครูเข้าห้องไม่ได้นะครับ ตัวนี้สำคัญมากเลย โอเคนะครับ โอเค ไปต่อครับในฟังก์ชันต่อไป ซึ่ง security ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมแปลให้ต่อนะครับ ตัวนี้ก็คืออนุญาตให้ share screen ครับ ผู้เรียนสามารถ share screen ได้ไหม กรณีที่เราจะให้แชร์หน้าจอของเด็กก็ให้เด็กแชร์หน้าจอขึ้นมาให้ทุกคนเห็นได้เช่นกันครับ แต่เบื้องต้นแล้วเราไม่ให้นะครับ เราก็ปิดไปนะครับ หรือว่าเราสามารถ rename นะครับ rename ก็เปลี่ยนชื่อของพวกเขานะครับ ก็คือจริงๆว่าเราไม่อนุญาตนะครับ ก็คือติ๊กออกได้หมดเลย หรือว่าจะติ๊กออกก็ได้ เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้วในส่วนฟังก์ชันนี้ หลักๆก็คือ share screen ครับ สมมุติเล่นแชร์พร้อมกัน สิบ คนเงี้ย เน็ตโหลด อ่า เน็ตมันก็จะหนักพอสมควรนะครับ โอเค ต่อนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ participant นะครับ เมื่อเราคลิกขึ้นมาแล้ว เราจะได้หน้าจอด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็คือ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือ invite นะครับ invite ก็คือมาปุ๊บ มันก็จะขึ้นไปหน้า contact ขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับ เบื้องต้นนะครับจากประสบการณ์ที่เจอมาก็คือบางคนก็จะคลิกตรงนี้ครับ copy link ใช้แค่ลิงก์เท่านั้นพอนะครับ แต่ในขณะเดียวกันที่เด็กที่เราใช้นะครับ เด็กที่ใช้มือถือเนี่ยมันมีทั้ง Android มีทั้ง iOS เนอะปัญหาของ Zoom ตอนนี้คือถ้าหากเป็น Android กดลิงก์อย่างเดียวโอเคนะครับ แต่ถ้าเป็น iOS เขาจะต้องกรอกรหัสชื่อห้องเข้าห้องด้วย ซึ่งตัวเนี้ย copy invitation เนี่ยครบมากกว่า นะครับผม โอเค ให้เรากด copy invitation หนึ่งทีครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่าโอเคคุณ copy เรียบร้อยแล้วไปอยู่ใน clipboard แล้วนะครับ หลังจากนั้นให้ปิดไป แล้วก็ไปเปิดใน ไลน์ ครับ ไปเปิดใน ไลน์ ของเรา แล้วก็พิมพ์เข้าหาตัวเอง อย่างของผมเนี่ย ผมจะพิมพ์ส่งหาตัวเองเนาะ Ctrl V กดแค่กด Ctrl V ลงไปนะครับ แล้วก็ Enter โชว์เราจะได้หน้าจอลิงก์แบบนี้ขึ้นมานะครับ ในกรณีที่เป็น iOS อ่าในกรณีเป็น Android นะครับ ให้คลิกลิงก์ตรงนี้ บอกเด็กให้คลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น iOS นะครับ เป็น iPhone ก็คือให้เราเด็กกรอกชื่อห้องเสร็จปุ๊บกด Enter แล้วค่อยกรอก password ตรงนี้เข้าไป นะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยเนาะ Android กับ iOS จากที่ผมสอนออนไลน์มาก็คือตัวนี้แหละเป็นปัญหาเลยคือเด็กที่ใช้ iOS จะต้องกรอกเข้าไป นะครับ โอเค คราวนี้ครับผมจะให้ดูมุมมองในของเด็กนะครับ ที่เด็กกำลังจะเข้าห้องเรียนนะครับ ผมจะใช้มือถือของผม ในการเข้า Zoom ตัวนี้ด้วยนะครับ สักครู่หนึ่งโอเค ผมจะแชร์หน้าจอใช้ตัวนี้เลยเนาะ โอเค ของผมหน้าจอผมขึ้นมาแล้วครับ คราวนี้ผมก็ไปที่ ไลน์ ครับ ไปที่ Join Meeting ตรงนี้เลย ของผมเป็น อ่า Android นะครับ ผมก็จะกดตรงนี้โชะเข้ามา เขาจะถามว่าโปรแกรม Zoom ใช้โปรแกรม Zoom หรือเป็น Chrome ดี ก็ใช้โปรแกรม Zoom นะครับ ซึ่งผมโหลดแอปตัวนี้มาเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ เบื้องต้นแล้วนะครับ ทุกครั้งที่เข้ามาเราจะต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ Call วี ไอ เอ แล้วก็เป็น Device Audio นะครับ ก็คือกดเพื่ออะไรครับ กดเพื่อให้ใช้เสียงนะครับ มือถือของเด็กใช้เสียงได้ ทุกครั้งที่เด็กเข้ามาช่วงใหม่ๆเนี่ยสำคัญมากเลยครับ ก็คือตัว call ตรงนี้แหละ เราต้องกดนะครับ ไม่ต้องกดไอ dial in นะครับ ไม่ต้องเลย ซึ่งตัวนี้มันคือการโทรเข้านะครับ ก็คือเราไม่เอานะครับ เรากดด้านบนก็คือ call โอเค หลังจากนั้นเราจะได้ยินเสียงตัวเองครับ อ่า ถ้ากรณีนี้ผมจะปัดหน้าจอไปครับ นี่คือฟังก์ชันหนึ่ง อย่างด้านบนเนี่ยก็คือหน้าจอผมที่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะไม่ไม่ไม่ต้องบอกด้านล่างเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์ครับ ผมใช้ ไอ ดี เดียวกัน ชื่อก็เลยจะซ้ำๆกันหน่อย ขออนุญาตปิดเสียงเนาะ โอเค ชื่อมันก็จะซ้ำๆกันนะครับ ในส่วนตรงนี้ถ้าผมเปิดกล้องนะครับ มันก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เกิดขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับ เราอ่าอย่างผมกรณีนึงอันนี้หน้าจอเป็นหน้าจอของเด็กนะครับ เป็นหน้าจอของเด็ก ซึ่งถ้าเด็กจะต้องการล็อกหน้าจอตรงนี้จริงๆนะครับ เป็นเหมือนให้เราคลิกเขาเรียกว่าอะไร double click หรือว่าเอานิ้วแตะสองทีที่หน้าจอที่เราต้องการก็คือ เราแตะอย่างนี้ หาก double tap ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นหน้าจอนี้เป็นหน้าจอหลักนะครับ ไม่ไม่เปลี่ยนไปไหนนะครับ ก็คือ หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่เด็กมองเราอยู่ตลอดเวลานะครับ มันก็จะไม่เด้งไปไหน แต่ถามว่าระบบปกติเป็นยังไง ระบบปกติจะวิ่งตามเสียงครับ วิ่งตามเสียงก็คือเหมือนกับ มีเสียงตรงไหนมันก็จะวิ่งผ่านอยู่ตรงนั้นนะครับ หน้าจอคนนั้นก็จะเด้งขึ้นมานะครับ หน้าจอคนนั้นก็จะเด้งขึ้นมาอย่างสมมุติถ้าผม เปิดเปิดไมค์เนาะ ไม่ไม่ต้องต้องย้ายหน้าจอก่อนโอเค ไม่เป็นไรครับ อย่างในส่วนตรงนี้เราสามารถปิดเสียงของเด็กได้นะครับกรณีที่ว่าเด็กพูดเสียงดังหรือว่าเสียงโวยวายเสียงรอบข้างเขาค่อนข้างดังไปที่คอนโซลตัวเองครับ อันนี้คือหน้าจอเด็กเสร็จแล้วนะ ถ้าเด็กสามารถอันนี้กรณีถ้าเรา rotate กล้องก็คือแนะนำให้เด็กตั้งกล้องแนวนอนครับ ก็คือตั้งกล้องแนวนอน เราจะได้มุมมองแบบนี้นะครับ มุมมองนี้ก็คือแนวนอน อันนี้มือถือผมแนวนอนเนาะ เรียงตามนี้เลยนะครับผม โอเค นะครับหอมปากหอมคอ อันนี้ถ้าเราปิดเสียงนะครับ กรณีเด็กปิดเสียงก็กดตัวนี้นะครับ ปิดวิดีโอก็กดตัวนี้นะครับ เราสามารถปิดเสียงและเปิดเสียงได้ กรณีออกจากห้องก็กดตัวนี้ leave ด้านบนนะครับ แล้วก็ leave meeting อันนี้คือออกจากห้องเลยนะครับผม โอเค คราวนี้ผมก็ตัดการเชื่อมต่อตรงนี้เนาะ แล้วก็เข้ามาสู่ของโปรแกรม Zoom เหมือนเดิมนะครับ โปรแกรม Zoom เหมือนเดิม อ่ะ โอเค ในการล็อกอินผ่านนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเข้ามาอีกรอบนึงเนาะสำหรับมือถือจะได้มีคู่จะได้มีคนเหมือนมีคนอยู่ในห้องด้วย แต่นี้เป็นตัวตนผมสองคนเนาะ ให้สังเกตนะครับเสียงถ้าเด็กคนไหนไม่ได้กดไอตัวไมค์ที่ผมบอกก็คือไอตัว call via device audio นะฮะ ก็คือมันก็จะไม่ขึ้นไมโครโฟนขึ้นมา หากผมกดเข้าไปปุ๊บ อ่ะเสียงก็จะเข้ามา โอเคนะครับพอกดเข้ามาเด็กส่วนใหญ่ก็จะ ปิดไมค์นะครับ พอปิดไมค์เนี่ยอันนี้เราชัดเจนเลย โอเค ตามนี้นะครับประมาณนี้ ซึ่ง เราจะใช้งาน Zoom แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในการสอนออนไลน์ ต่อไปครับ ต่อไป คราวนี้ผมจะเริ่มสอนในเรื่องของการแชท แชทตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ เป็นแบบเหมือนกับว่าแชททุกคนเลยไหม หรือว่าเฉพาะใครบางคน กรณีมี สี่สิบ คนเนี่ย ตรงนี้ก็จะมี สี่สิบ ชื่อนะครับ ให้เราเลือกขึ้นมา โอเคไหม คราวนี้ต่อไปครับ กรณีอุ้ยเสียงดังจังเลยนะครับ เสียงดังจังเลย เราจะปิดเสียงเขานะครับ เราจะปิดเสียงเขาก็คลิกขวาครับ แล้วก็ mute ก็คือสั่งปิดเสียงได้เลยนะครับ สั่งปิดเสียง โอเค อันนี้ก็เปิดเสียงได้นะครับ เราสามารถคลิกขวา อันนี้คือ <laughs> mute มาปิดเสียงตัวเราเอง แค่คลิกขวาตรงนี้ก็คือ unmute ของเขา นะครับ อันนี้คือเราสามารถเปิดเสียงเขาได้ด้วย นะครับ แล้วเราก็ปิดเสียงเขาได้นะครับ คลิกขวาก็คือตัวนี้เลย โอเคนะ ประมาณนี้ครับสำหรับหน้าจอนี้ โอเค คราวนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการ share screen share screen จากวันนั้นนะครับที่ประชุมกับคุณครูทุกท่านนะครับจากปัญหาก็คือเหมือนกับว่ารู้สึกว่ากล้องเนี่ยกล้องหน้าตรงนี้ฮะมันไม่ชัดนะครับ มันไม่ชัด ผมเลยแนะนำว่าไม่ไม่มีผลมากมายครับ กรณีเราไม่ได้สอนแต่งหน้าอะไรมากมาย ก็คือไม่ได้เห็นรายละเอียดอย่างเงี้ย ก็คือเห็นต้องเห็นแสงต้องเห็นอะไรพวกนี้นะครับ กล้องชัดไม่ชัดไม่สำคัญครับ อยู่ที่สไลด์เราพร้อมไหมนะครับ อยู่ที่สไลด์เราพร้อมไหมโอเค ผมจะไปเปิดสไลด์นะครับ เพื่อเตรียมการแชร์นะครับ เตรียมการแชร์ขึ้นมา ไปที่บทเรียนออนไลน์เนาะผมสมมติผมสอนเรื่องบล็อกเกอร์ นะครับ ผมสอนเรื่องบล็อกเกอร์ขึ้นมา โอเค PowerPoint มาแล้วครับ คราวนี้นะครับ ผมก็จะเปิด PowerPoint ในในมุมมองของผมนะฮะ แล้วก็ผมก็จะจับแชร์ อ่ะ ผมก็จะจับแชร์หน้าจอนะครับ พอคลิกขึ้นมาปุ๊บ ให้เลือกที่ไหนครับ เลือกที่นี่ครับ เลือกที่ PowerPoint ของเราเองนะครับ พอคลิกปุ๊บ โอเค สัญลักษณ์การแชร์สำเร็จแล้วครับ ก็คือ เรากำลังแชร์หน้าจออยู่เนาะ แล้วเราก็เข้าไปนะครับ กด กดแสดงผลครับ ก็คือเหมือนกับว่า เราจะใช้ในเรื่องของ อการแชร์นะครับ อุ๊ย ขออนุญาตนิดนึงครับ เด็กก็จะเห็นหน้าจอที่หนึ่งอย่างเดียว เปลี่ยนใหม่ ของผมมีสองหน้าจอนะครับ ผมก็จะไปสกรีนที่สอง นะครับ เด็กก็จะเห็นเป็นหน้าจอที่สอง โอเคนะครับ เพื่อให้ชัดเจนกว่าเดิมนะครับ ผมจะเห็นหน้าจอเด็กเหมือนกันครับ ว่าเด็กเห็นยังไงกรณีเด็กอยู่ในซูมเหมือนกัน นะครับ อืม สักครู่ครับผม โอเค ผมแชร์มาแล้วครับผม อ่ะ เด็กก็จะเห็นประมาณนี้ครับ กลับไปที่โปรแกรม Zoom Meeting นี่ครับ แล้วผมก็ rotate ครับ แนวนอนนะครับ ตั้งเป็นแนวนอนไว้ ซึ่งตัวนี้นะครับ เด็กสามารถขยายได้ครับผม ใช้นิ้วสองนิ้วขยายเข้ามาได้ อุ้ย ดุด นะครับ เข้าไปใหม่ เข้าไปใหม่ โอเค เข้ามาใหม่ อ่ะ เป็น rotate อย่างนี้นะครับ แล้วก็บีบเข้ามา กรณีครูเปลี่ยนสไลด์ครับผม กรณีครูเปลี่ยนสไลด์แล้วนะครับ ผมก็จะ อ่า โอเค แป๊บนึงนะ ผมขอเลือกหน้าจอก่อน เปิดเยอะไปหมดเลย โอเค ผมก็จะไปสไลด์ต่อไปนะครับ อ่ะ เด็กก็จะเห็นต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ โอเค สมมุติกรณีนี้ครับ เด็กมองไม่เห็นว่าฟอนต์ยังไง เราก็สามารถซูมขยายได้ นะครับ ซูมขยายแล้วมันจะขึ้นหน้าจอเป็นยังไงครับ ก็ขึ้นมาหน้าจอประมาณนี้ ผมก็จะซูมดูอ่านนะครับ อ่าน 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 เสร็จปุ๊บ อันนี้คือหน้าจอเด็กนะครับ ที่เด็กสามารถซูมดูได้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ของเด็กนะครับ ผมขออนุญาตปิดของเด็กลงไป โพะลงไปนะครับ แล้วคราวนี้ผมก็จะ สิ้นสุดการแชร์ โอเค ผมออกจากห้องเนาะตัวนี้ ขอเคลียร์นิดนึง โอเคครับ สำหรับการแชร์ตรงนี้นะครับ ผมจะเอาไว้เท่านี้ สำหรับการแชร์หน้าจอ ในกรณีที่เราจะสอนออก เขาเรียกว่าอะไร เรา เราจะสอนให้ออกเป็น พี ดี เอฟ นะครับ กรณีเรามีแบบ แบบฝึก แบบที่เป็น พี ดี เอฟ ขึ้นมา พี ดี เอฟ ก็คือเหมือนกับเป็นใบงานที่เป็นหนังสือมาอยู่แล้ว อย่าง อย่างเงี้ยครับ นะครับ กรณีเป็นใบงานมานะครับ อันนี้ผมปิดไว้เลยเนาะ ไม่ ไม่ได้เปิดแล้วนะครับ โอเค กรณีมาเป็นใบงานแบบนี้นะครับ มาเป็นใบงานอย่างนี้ เราจะแชร์หน้าจอนี้ โอเค เป็นหนังสือออนไลน์ เป็นหนังสือที่เราสามารถดาวน์โหลดจาก สสวท ได้นะครับ โอเค ผมจะแชร์หน้าจอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับครูที่ต้องการสอนเกี่ยวกับบทเรียนออนไลน์ตรงนี้นะครับ ที่เป็นใช้หน้าจอ พี ดี เอฟ ซึ่งตอนนี้ของ สสวท สามารถนะครับไปดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ ผมไป share screen สองเนาะโอเค เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมจะ share screen ของเด็กให้ดูว่าเด็กมุมมองของเด็กที่เห็น พี ดี เอฟ เป็นยังไงนะครับ อืม โอเค ผมเข้ามาดูเลย คราวนี้กลับไปที่ Zoom ครับ อ่า เด็กก็จะเห็นหน้าจอเบลแบบเราเนี่ยแหละฮะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ หากผมเลื่อนลงไป อ่า ผม ผม ผมเลื่อนลงไป มันก็จะเลื่อนตามอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเลื่อนตาม ซึ่งหน้าจอเนี้ยมันจะเป็นหน้าจอค้างเดียวกับครูนะครับ กรณีแบบครู แป๊บนึงผมออกจากนี่ไม่ได้ โอ้โอ ไม่เป็นไรนะครับ ให้ ให้รู้ไว้ว่าอย่างเนี้ย เวลาครูเขาบังคับในหน้าจอของหน้าจอ พี ดี เอฟ เนี้ย เลื่อนลงไปเรื่อยๆ จดโจทย์ หรือว่าใช้เนื้อหาตามหนังสือ ก็สามารถใช้เป็นหนังสือส่วนนี้ได้นะครับผม โอเค ของผมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะหยุดการแชร์ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ คราวนี้เราจะไปต่อครับในเรื่องของการบันทึกหน้าจอนะครับ บันทึกหน้าจอ ซึ่งการบันทึกหน้าจอนั้นง่ายนิดเดียวครับ ก็คือเราจะบันทึกโดยการนี่ครับ record on the on this computer นะครับ ก็คือบันทึกในในคอมพิวเตอร์นี้ อ้าว บันทึกเสร็จแล้วไปอยู่ตรงไหนครับ บันทึกเสร็จแล้วมาอยู่ตรงนี้ครับ document ได้ C นะครับ แล้ว document เลย แล้วไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อ Zoom นะครับ หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากบันทึกเสร็จของผมก็จะเนี่ยหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
ไอเดียวมาก
หลังจากบันทึกเสร็จก็เราก็จะเห็นหน้าจอของเด็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นหากเราแชร์หน้าจอมันก็จะเห็นประมาณเนี้ยนะครับ
เห็นปะต้องทำขายด้วยเหรอ
มุมมองที่เราจะเห็นนะครับ อันนี้สามารถเอาให้เด็กดูออนไลน์ได้ครั้งหนึ่งนะครับ
วีรพัฒน์
สามารถสอนซ้ำได้อีกทีหนึ่ง โอเคเนาะ โอเค ต่อไปครับ โอ้ ผมลืมอีกนิดนึงครับ บางคนครับใครอยากจะใช้ ไวท์บอร์ดนะครับ ก็ใช้ได้ ดับเบิลคลิกที่ไวท์บอร์ดนะครับ ก็คือเราสามารถวาด วาดได้หมดเลยนะครับ วาด เดี๋ยวพอใครไม่ไม่เอาแล้วก็กด stop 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 share เลยนะครับ เสร็จปุ๊บ ใครที่ต้องการที่จะใช้ iPhone หรือ iPad นะครับ ในการในการ เชื่อมต่อปกปากกาหรือว่าเป็นแท็บขึ้นมาเพื่อเขียนสูตรเขียนวิธีการเรียนของแต่ละท่านนะครับ อย่างคณิตศาสตร์ต้องเขียนสูตร เขียนสูตรอะไรพวกนี้ตามเราก็ต้องใช้ตรงนี้ใช้ได้เลยนะครับ สามารถใช้เป็นการสะท้อนหน้าจอนะถ้าผมจำคำไม่ผิดนะ สะท้อนหน้าจอสามารถกดได้เลยนะครับ แล้วกดแชร์ เราหาข้อมูลได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ ถ้าใครที่จะ ใช้ iPad นะครับ สามารถให้ผมช่วยเซตได้เนาะ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ครับ ในส่วนที่เป็นโปรแกรม Zoom นะครับ ในการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ในการใช้งานเบื้องต้น โอเค อีกนิดนึงครับ ผมมีหน้าจอตรงนี้ให้ดูนะครับ ก็คือเป็นการใช้งาน Zoom Browser นะครับ กรณีที่ว่าอยากดูย้อนหลังนี้ ก็ pause ก็คือการพักไว้นะครับ แล้วก็ดู โอเค ผมมีหน้าอีกอันหนึ่งครับ ก็คือเป็น Zoom ที่ใช้ในสมาร์ทโฟน อันนี้สามารถเปิดอ่านได้นะครับ เขาจะแปลทุกไอ้นี่เลยครับ แปลทุกเมนูนะครับ โอเค อันนี้เป็น ไลน์ อ่า เป็น Zoom สำหรับ พี ซี นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับสำหรับการ ซูมและแบบสองมุมมองนะครับ ที่ผมปรับปรุงในการใช้งานตรงนี้ใหม่นะครับได้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัยนะครับ ให้ติดต่อผมส่วนตัวได้เลย นะครับผม โอเค วันนี้นะครับเอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ